มา มาครับผม สนุกด้วยกัน อยู่กับผมเจดี นายโอน ร็อกกราวบุรีรัมย์ครับ จังหวะนี้ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว ฝากพิเศษให้หนุ่มหล่อสาวสวย ทุกคนที่หน้าตาดีฮะ ฝากด้วยแล้วกันครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้ VIP Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ ท่านใดที่กำลังจะมองหาสถานที่ท่องเที่ยว โซนภาคใต้ ติดต่อได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต พังงา จังหวัดกระบี่ ย้ำเลยครับผม โซนภาคใต้ ติดต่อทีมงานรถตู้ VIP Google Car Land and Tour ภูเก็ตเด้อ ภายนอกอาจจะเหมือนคันอื่น แต่ภายในโคตรจ๊าบ ไฟแสงสี จัดหนักจัดเต็มครับ สนใจติดต่อ 099 4396 แล้วก็ 454 ครับ หรือติดต่อติดตามได้ที่เพจเฟซบุ๊กครับผม Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ ไปดูติดตามการบริการครับ ผลงานในการให้บริการของทีมงานได้เด้อ มา
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy el sueño es realidad.
ฝากផងเด้อ แม่បងប្អូន ពូប៉ៃយាយតា ท่านใดที่กำลังมองหารถ รถตู้บริการ VIP ครับ Google Car Land and Tour ภูเก็ตครับ บอกได้คำเดียวภายในสุดยอด สวยงามกระดำดอน มาจังหวะนี้ ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียวครับ ฝากด้วยแล้วกันเด้อ อีกหนึ่งการบริการ รถตู้ VIP บริการงาน VIP งานพรีเมียม ลักชัวรี่ฮะ สนใจรูปแบบไหน